ตอนนี้ทำหลายอย่างค่ะเข้าครัวที่ร้านด้วยเอ่อ
ค่ะ
ก็หลายๆอย่างอยู่ค่ะแต่งเพลงเองด้วยแล้วก็ทำเพลงต่างหากด้วยค่ะ
อืม
อ๋อยังยังคงอยู่ในวงการเพลงอยู่เรื่อย
อืม
อ๋อมันมันมันทิ้งไม่ได้ค่ะ
จริงๆอย่างอย่างอย่างช่องทางการแบบติดตามพี่ลานนาเองเรื่องเรื่องเพลงนี่ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
คือจริงๆแล้วมันจะติดตามในช่อง YouTube ก็ได้ TikTok ก็ได้ คือคือตามโซเชียลมีเดียแบบว่าเอ่อ standard แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้มีอะไรออกมา เพราะว่ามันยังไม่เสร็จค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
จริงๆถ้าถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการแบบออกซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงไหมพี่อยากอยากอยากกลับมาออกซิงเกิลไหม
ค่ะ ก็เออก็ก็คิดถึงแต่อีกแต่อีกมุมนึงเนี่ย ทุกวันนี้วงการเพลงเออก็เปลี่ยนไปเยอะ
อืม
เออแล้วก็มีมีนักร้องหน้าใหม่แบบว่าก็ก็ขึ้นมากันเยอะนะก็ทำแบบของนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะจะแบบตอบโจทย์ตัวเองได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างการทำเพลงแต่ละครั้งความคาดหวังมันยังคงเหมือนเมื่อก่อนไหมอะ
ความคาดหวังไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่ามันมันยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็เพลงที่นาทำใหม่เนี่ยก็ส่วนใหญ่นาแต่งเป็นเพลงสากลด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือต้องการเปิดตลาดในไทยหรือว่าต่างประเทศไปเลยคะ
ไม่ได้คิดเลยค่ะ <laughs> แค่คิดว่ามันเหมือนกับว่าเราเราแต่งกลอนเนี่ยแต่งกลอนเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็มันไม่ถนัดอะค่ะ
อืมอืม
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะถนัดกว่ามันก็เหมือนแต่งแต่งเนื้อเพลงมันก็ภาษาอังกฤษก็จะถนัดกว่า
อืม
ส่วนเนื้อไทยนี่ก็เดี๋ยวต้องต้องมานั่งแบบ ปั้นกันอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมซึ่งเพลงอินเตอร์นี่ก็ไม่มีกลิ่นอายของความเป็นชาวเหนืออะไรอย่างงี้ลานนาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้อันนี้ในใน part ของเนื้อแล้วก็ใน part ของเมโลดี้เนี่ยก็ไม่ได้มีค่ะแต่ตอนนี้ก็ต้องพึ่งเอ่อพึ่งที่
อืม
part ดนตรี
อืม
ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่านานาให้เพื่อนนาช่วย produce ให้ที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอยากอยากสอดแทรกวัฒนธรรมเรื่องนี้เข้ามา
ก็ถ้าเกิดว่ามันเหมาะกับเพลงถ้าเกิดว่ามันเข้ากับเพลงก็ทำแต่ถ้าเกิดว่ามันมันคนละมันคนละ แบบสัญชาติเนี่ยก็ก็แบบเออมันมันไม่ได้ก็มันมันใช่ค่ะมันมันเอามาจับจับใส่มันมันไม่ไม่สวยก็ไม่ไม่ทำนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมเพลง
มันจะดูขัดกัน แต่ว่าตอนนี้ทำเพลงคือตามใจตัวเองเป็นหลัก
ค่ะอยากเล่าเรื่อง
เออ
เรื่องส่วนตัวของตัวเองบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
วันนี้ทุกคนก็ยังยังนึกถึงเพลงแบบแจ้งเกิดของเราเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ ก็ก็ขอบคุณที่นึกถึงกันตลอดเวลาก็เป็นที่ปลาบปลื้มมากๆเลยเมื่อไหร่ที่ได้เจอแฟนเพลงที่ที่เอ่อ เดินเข้ามาแล้วบอกคิดถึงแล้วก็อยากจะให้ทำเพลงออกมาอีกก็ก็รู้สึกว่ามันมันตื้นตันมากแล้วก็อยากจะเจอกันบ่อยๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกไงคำว่าอมตะผลงานเป็นอมตะอะค่ะ
โอ้โหแบบนาแบบโหมันอมตะเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ก็ ก็มันเป็นเป็น ที่น่ายินดีนะไม่รู้จะว่ายังไงเราก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มาจากคนฟังมันไม่ใช่สิ่งที่นามโนขึ้นมาเองได้ไม่นานนาอมตะมันก็ไม่ใช่นะคะก็ก็อันนี้ต้องขอบคุณแฟนเพลงที่ที่
อืม
ให้เกียรตินาตรงนี้ค่ะ
การที่ยังมีแฟนเพลงที่ยังรักเราอยู่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เรายังคงไปงานเพลงไปเรื่อยๆอยู่
อืม
โอ้นั่นอันนั้นก็เป็นเป็นคือเหตุผลหลักที่ที่ยัง เหตุผลหลักเลยก็คือตัวเองเนาะคือความความชอบของตัวเองเหตุผลที่สองก็คือก็เป็นแฟนเพลงแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่แฟนเพลงก็ก็ไม่รู้จะร้องทำไม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็ก็ประมาณนั้น
ไอ้อย่างเมื่อกี้ร้องบนเวทีคือเสียงเหมือนเดิมเลยเหมือนแบบโอ้ยแบบแบบความรู้สึกเก่าๆกลับมา
ก็ ก็ เสียงเหมือนเดิมเพราะว่าน้ำก็ไม่ได้หยุดไม่เคยได้หยุดร้องเพลงค่ะก็ร้องเพลงมาโดยตลอดแล้วก็เอ่อเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ออกออกสื่อมาให้เห็นเอาไม่ได้ออกโทรทัศน์ไม่ได้อะไรต่างๆให้เห็นเฉยๆค่ะแต่ว่าร้องเพลงมันก็เหมือนหายใจค่ะมันหยุดไม่ได้ค่ะ
อืม
คือบอกตรงๆก็คือมันก็แล้วอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ feedback แล้วแต่ตรงนั้นมากกว่าเพราะว่าในส่วนตรงตรงนั้นเนี่ยมันก็จะให้ให้ ทีมอีกทีมนึงเขาช่วยดูแลให้เพราะนานาจะไม่ตัดสินใจตรงนี้ดีกว่าเรามีหน้าที่ทำเพลงร้องเพลงส่วนเรื่องอื่นเรื่องกลยุทธ์อะไรต่างๆให้คนอื่นเขาดูแลถ้าเกิดว่าเขาให้เดินสายก็ได้ค่ะได้หมดค่ะ
ขอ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 สักท่อนได้ไหมคะ
เพลงไหนดีอ่ะ
เพลงเพลงเมื่อกี้เลยค่ะปากแดงๆกริ๊งกริ๊งอะค่ะ
อ๋อ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ประมาณนี้ค่ะ
ใช่
เอาค่ะ